คุณสำหรับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
โน่นนี่นั่น
ช่องกานต์ชัยลำเพลิน Official ครับ
บ่ฮันโดนก็เอาให้นางเอกให้นางเอกสาวเฮาลำลาบ่ฮันโดนก็
เขาเจ้าเถียงกันไหมพี่น้องฟังนั่น
นางเอกสาวประจำทีมงาน
ตึงตึงตึง ลาดาจ้านั่นคือเก็บที่นอนเรียบร้อยแล้วฟังเล่าบัด
ก็เป็นไหนเป็น
หนุ่มหมอลำนี่จะเข้าร้องแล้วพ่ออาทิตย์ต้องร้องลาดาจ้าซะก่อน
หมอลำที่แรก
มาอีกแล้วครับพี่น้อง
หมอลำก็เปิด
ปาดปาดเฮือนหลังนี่คือตุ่มโฮมกันดีแถนอ
เอาตุ่มห้องก็ต้องมันสิเป็นการเป็นงาน
มีงานหยังนอมีงานหยัง
งานวิวาห์มันสิเป็นการเป็นงานแมนครับมื้อนี้มื้อสันวันด
มันพี่ว่า เมื่อีเอาเสาลงหลุม
มื้อนานพักซี่เจ้าสีมุน
เออ
มื้อตุนรุดไว้ปู
อื
ฟัง
อ
มื้อนี้
คัดได้บ่มันก็จอสิเบื่อคัดได้บ่
ขาดบ่ได้มันมาแล้วเด้มันมาทางนี้ผู้นั้นก็เสือผู้ส่งก็ส่งมาแล้วก็ต้องไหล
มันมาแล้วมันมาแล้ว คลิปคลิปคลิปมันมาแล้วคลิปมันมาแล้ว
ครับพี่น้องครับ
เออ
หลังจากนี้
โอ้ติบเข่าข่อยตัวนี้
หลังจาก EP หนึ่งออกไปครับ
เลยมาพิมพ์ไปที่เขาอ่านเนี่ย
ผมสิมาสัมผัส EP สองครับ
บอบอสัมผัสครับ เพราะว่า
โอ้ยมันเป็นเรื่องเก่าแล้ว
มันเป็นเรื่องเก่าแล้ว
มื้อนั้นเฮายังสัมภาษณ์กันก็ได้ตุ้ยเอา
สัมผัสสิสัมผัสอีกรอบนึงคือมือ
พักแรม
ตีกันบัดนี้เออ
เมื่อตีกันอืมเป็นหยังยังผิดกันว่าติ
มือมือมือนี้มีความสุขก็ปล่อยไปมือนี้
ปล่อยไป
สองเลยเด้
มันเป็นมือที่เพิ่นมีความสุขเนาะ
สองเลยเด้
ครับขอวิจารณ์เนาะ
สองล่ะ
สอวิจารณ์
บ่เป็นสิ่งเป็นนัน
มันเป็นมือเพิ่นมีความสุขมื้อนี้เฮ็ดหยังมันก็คือเบิดนั่นล่ะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
หีโอ้ บ่แม่นหี
เอ้อ
บ่แม่นหี
เอ้อ
สีสี
สีสีมือนี้เป็นมือสันวันด
มือสันวันดี
ี
มืออมตะโชค จอกใบนี้คือจอกไม้จันขันใบนี้คือขันใบแก้ว
จันขันอันนี้เป็นขันไม่แก้ว
ถามมันนี้เถอะนวนครเป็นอย่างไรพ่อหมอโอ้โห
แสดงว่าสิได้มาจัดงานอยู่นี่
จัดนั่นตัว
โต๊ะจีนจักสองร้อยโต๊ะเลย
เพราะว่าเดือนหนาวสิลงมาอีกเขาหามือหาเว้นอยู
เป็นไร
่
เจ้าจังไหนจังว่าจะถิ่มสองคนนี้เด้อเอาไปแต่งแขนน้ำกันเด้อจะถิ่มกับปลาเด้อ
บ่ถิ่มแล้ว
เขาเอิ้นว่าคนอยู่เป็นตุยเอ้ย
เออ
เอากันมันเลขสิบเอ็ดจ้าถิ่มกับปลาไหนก็จะถิ่มกับปลาเด้อจ้าแท้ๆนะ
เออ เออ
เจ้าโตก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ
เมาใส่กันบ่นี่
เออ ตุ้ย
คันฮักกันแล้วก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อตุ
เออ เออ
ย
โอ้ยเขาส่งให้เขาส่งให้เฮาเว้า
อย่าสิ เอ
อ้ย่าถิ่มอย่าปากัน
ย
กับแขวเว้าได้ดิ
เด้อ
เป็นให้ก็ตลกสาวหน่อยนี่ทรงหมูไข่กันดีขึ้นยังไงนี่เดี๋ยวนี้
เออ เออ อย่าบังกันเถอะ
อย่าบังกันทอ
อย่าบังกันเถอะคนเห็นเมื่อแล้ว
เออ
นี่ว่าจังเป็นยัง
โอ้ยเนาะ
ได้ตุ้ยหน้าใสเนาะมื้อนี้
ไปไปไป
น่าใสกันตัว
เนาะ อืม
มันเป็นมือสันวันดีเด้
มือ เอา
พี่น้องครับผมคัดผมคัดเดี๋ยวบ่ครับนี่ผมมาสิมาสัมภาษณ์กันเลยแล้วเลย
เอาอันแขกแขกมาซอยงานบ่นั่น
แมนครับ แมนอันนั้นพูดพูดถามว่าลงงัวขัวไก่นี่นะพูดถามว่าลง่งัวขัวไก
โอ้ยแขกมาซอยงานแหม โอ่้ย
ผู้นั้นน่ะนะ
ไปเป็นเรื่องนะสูเนาะ
เอาประกาศทั้งบักเอาโลโปทั้งหัวกระจายข่าวเด้อพี่น้อง
ประกาศเด้อประกาศเด้อ
ให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศให้แน่
เออ
มือนี้ก็มีเป็นมือสันวันดี
อา
แต่งกันสักคำหนึ่ง
เอาง่วงง่วงมันไว้ดีแล้วง่วงมันสิแล่นหนีก่อนเลยฮะน่ะไว้ถ้าขางานเบาตุ้ยน่ะง่วงเออหมูหมูฮะน่ะ
หมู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 เลยหมู เออ
เออแม่ออกโอ้อันนั้นไปใส่ล่ะแม่ครัวแม่ครัวเออแม่ครัวมันไปใส่
แม่ครัวแม่ครัวแม่ครัวปวงแม่ครัวปวงหลับ
เอาถ้วยเอาหยังมาล้างไปล่ะแม่ครัวปวงฮะน่ะ
แม่ครัวปวงกลแล้ว
เออ
ไปได้เนาะสูเนาะหน้าคุณคุณเลยเนาะ
เอาเรายาเรายาเด้
โอ้ยเอามาแล้วหมดเป็นแสน
อ อู้เรายาปลาปิ้ง
เอาเบาลุยแล้วอย่าห่อหลายเพิ่นสิบ่ได้กินแขกเพิ่นสิบ่ได้กิน
ไปได้
โอ้ย
เอาไว้ทั้งรถบ่หน่อยหาหน่อย
เอ้า
ฮะ
สีเขาแล้วบ่หันสี
หนาบัก
เอาเอาสีขาวมาอีกแล้ว
อ้าวสีแต่งมืออื่นมือเฮือวันสีเขาอยู่เฮ็ดจังไดฮะนี่
สีเขาบ่ทันสีอยู่แขก
ไปได้
แขกต่างจังหวัดก็มาแล้วสิให้
เออเฮ็ดจังไดสีสีท่านบาทเดียว
สิให้กินข้าวเปลือกจั่งใด
เออ
ฟังฟังขอโทษ ผมจองโรงแรมไปแล้วครับ
โอ้สีแดงโต๊ะจีนโอ
โอ้โต๊ะจีนโอ้
โรงแรมผมเปิด้โต๊ะจีนครับ
เขาเอิ้นหยังครับ
โต๊ะจีน
โต๊ะจีนนั่นละ
บ่แม่นครับ มันบ่มีอยู่แล้ว
โอ้ยกระดับเบาตุ้ยมันก็ต้องได้โต๊ะจีนละสิมาขากินเคียงข้อขวดไก่
อุ๊ยเนาะ
โรงแรมกับตู้กินอะล่
อยู่ตั้งมันนั่นน่ะ
อย่า อ
ะ
เออ
ย่ากิน อย่ากินลาบไปกินเถอะมันอีนี่โพดเนาะมัน
เนาะ
มันมัน
ผู้เมียก็ไปเลย
ถ้าไปกินแบบโต๊ะจีนแบบ
แม่นแบบ
ใส่สูตรเลาะๆ
แบบไฮโซไฮโซ
ค่อยสิได้ไปยืมสูตรไอ้เข็มไว้ตัวนี้
โอ๊ย
นี่เดียวครับ
เฮ็ดจังไดฮะนี่
เบิ่ง เบิ่งหุ่นเจ้าของได้ไปยืมสูทเขา
แค่คอยบัดนี้ ไปเป็นเรื่องได้มั้งไงสองสามนาที
เอาอันเดี๋ยวอันถามอีหลีราคาดองค่าหยังว่ากันจังได
ว่าแล้วว่าแล้ว
อืมเอา
เว้าแล้วบ่
อัน อัน อันเขาคุยกันสองคนเราบ่ต้องเสือก
ที่
อืม เราเสือกเรื่องอื่น อืม เอา
คลิปนี้คอยบ่ได้อย่างไรของเบิ่งเลยคอยสิสัมภาษณ์เจ้าเนี่ย
เออโอ้ยจักสิอยู่คลิปใดดีเลยเนี่ย
เออ บ่บ่
เบิ่งดู
บ่ต้อง เพราะว่าคลิปนี้มันมาตรฐานอยู่แล้วนะเออ
มาตรฐานอยู่แล้ว
เที่ยวข่อยสามนาทีที่เหลือไปปิดท้ายทั้งคนแล้วก็มามาแต่สักพักสักพักมันเหลืออีกสองนาทีปิดบ่ได้แต่ยังมาหากูอีกเอาเดี๋ยวเบิ่งเด้อเพราะว่าบ่
เออ ญาติญาติทั้งเจ้าบ่าวนี่ผู้ใดพ่อใหญ่โยยเด้พ่อใหญ่โยยบ่
พ่อ
ไปยิ้ม
พ่อใหญ่ยิ้ม
แต่เรายังบ่รอด
เออ
เอา เอานี่ซะ
เอาใส่
พ่อใหญ่เต็มซะ
พ่อใหญ่เตรียมกับพ่อใหญ่โยยเป็นญาติทั้งฝ่ายชาย
แหม
นี่ไหนกูนี่
บัดนี้
ไอ้ยิ่งกับยายก่อนนี่เจโฮม
ไหน บอกนี่ไหนกูรักเร็ว
อืม
บ่
บอก
นี่นี่ก็นี่นี่อู
แม่น แมว
้
ผมไม่มีสูทใส่นะ ผมไม่มีชุดเลย
เออ
หา
โอ้เป็นขนาด
หาชุด
ก็เงินหมื่นห้าไง
ได้หรือยัง
ยังไม่ได้
โอ้ ผมผมกินข้าวแล้ว
เออ
ข้อยถามว่ากินข้าวยัง ข้าวอะไรเพิ่นว่า
เออ
ข้อยก็งงเนาะข้าวอะไร
เออ เออ
ข้าว อั่น สวยหรือข้าวเจ้า ไม่ ข้าวอะไร ข้าวเช้าหรือข้าวเที่ยง เออ มีมุกอีกห่าแดกดากมึงเอ้ยว่ะ
เอาครับ คลิปนี้บ่ได้หยังเลยครับมัน
เออบ่ได้ล่ะเนาะ
บ่ได้หยังดอก
ได้แล้ววังได้แล้ววังเช้าสิได้หยังอีก
ได้แล้ว คนมึงเอาไปมาหอดแรงเป็นหมื่นเด้
คนเบิ่งหลาย อืม
คนก็รุ่นนำว่าบ่าวตุ้ยนี่เพิ่นสิมีแบบ
เขาลุ้นมาหลายแล้วเขาลุ้นมาตั้งแต่
แม
EP อ่ยู่อั่น
น
พู้น
เพิ่นก็ว่าแต่เพิ่นโสดไปได้แท้เพิ่นมีอยู่ในใจอยู่แล้ว
อื ม คนเราก็ธรรมดาล่ะอืม
อืมธรรมดาล่ะ มันต้องมีมือเปิดตัวสักมือน่ะ
โอ้ แม่น
คนเฮาสิแบบ เก็บไว้
อืม
ไปปิดบังมันบ่ได้ดอก
อืม
ก็ปิดแล้วข่อยมันคนดังก็สิเปิดปิดเปิดมันก็สิเป็นเรื่องธรรมด
โอ้อย่าว่าคนบ่ดังนี่
บ่
า
ไผก็รู้จักได้เบาตุ้ยโอ้ย
ดังโอ๊ยบ่าวตุ้ยไผสิบ่จักเนาะ ไลฟ์สดแต่ละเทื่อคนเบิ่งเป็นหมื่น
ไล่สุดแม่นคนเบิ่งเป็นหมื่น
บ่าวตุ้ยบ่าวตุ้ย
ซ่องนิดหน่อยคนเบิ่งชั่วโมงหนึ่งสี่ห้าร้อย
บ่าวตุ้ย คันมันเชียร์กีฬากับบ่าวตุ้ยสู้สู้บ่าวตุ้ยสู้ตาย
เออคือบ่าวตุ้ยสู้สู้ บ่าวตุ้ยอย่าทำสั่นมาก
แง่
บ่าวตุ้ยอย่าทำนู่นนี่นั่นเออ
บ่าวตุ้ยทำไมเขินบ่าวตุ้ย
ทำไมไม่ดูอาจารย์กานต์ชัยเป็นตัวอย่าง
เอ
หุ่น
อื
เออ
อืม อืม
เอากับอาจารย์ไหม
อ้าวมึงสิมาว่าอาจารย์ได้จั่งบักปอบมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวหรือว่าบ่พอใจเปิดตัวหรือว่าบ่พอใจคือจัง
บ่พอใจบ่
หันข้างหันหยัง
บ่บ่บ่
อืม
ยังบังข้อยอยู่เดะเสียนี่ยังบังข้อยเดะบัง
เออ
กูถามเขาเดี๋ยวมึงสิบังหาสแต็กหยัง
ถ้าลังหาลังคลิปเพิ่นหันหน้าใส่เพิ่นเสียเถอะดิแต่ว่าเรื่องนี้เพิ่นเป็นหยังจังบ่แฉเอา
เออเพิ่นบังข้อยไว้เดะนี่ เดี๋ยว บังกะซังช้าไปแล้ว
ช้าไปแล้ว เราเปิดตัวไปแล้ว
เออ แล้ว แล้วเปิดตัวไปแล้ว
ยังแต่สิหามือเท่านั้นที่แรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิจัดงานอยู่นี่ละมื้อนี่
ไปบาย
อืม
พี่น้องฟ้าวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเด้อร้อยหนึงผมว่ามันสิคุ้มเติบอยู่ดอกอาจสิมีเซอร์ไพรส์
พบรัก พบรักอยู่ไสเกาะพบรัก
เสื้อผ้าเห็นจะหาเรื่องทั่วโลกไหน
อ่ะ
เดี๋ยว พบรักอยู่ไสเกาะ
พบหลักอยู่กีบหมู
บ่ซัก
กีบหมูแม่ เอ้ย หัว เอ้ย LED หัว
เจ้าจำได้ว่าเฮามาล่ำกีบหมูนะมือแรกบ่โอ้ยโอ้ยเอาอีพีที่สองแล้วกัน
บ่บ่ข้อยจำบ่ได้หัว เออ
เอาไปพี่น้องติดตาม
เอาให้พี่น้องติดตามเนาะ
โอ้ย
เออเออเออ
แมนแมน
พ้อกันอยู่ไส
พ่อกันอยู่ใส
มื้อใดถูสบู่มื้อใดอะไรยังไงก็
แม น
ยาวอะไรพุ่งสบู่
เดี๋ยว
เหตุเกิดจากถุงสบู่นี่เลยพ่อน้อง
แน่เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวเสียอาการใช่มา
บ่
เพราะว่าผมอยู่ในเหตุการณ์ปั๊ดทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อแมน
อืมเจ้าคือเสือกเรื่องเขาแท้
เดี๋ยวสิมีรายการแฉ
เจ้าคือเสือกเรื่องเขาแท้
เจ้าคือเสียงกันเลย
อันก็บ่ <laughs> มันเป็นหมายถึงว่า
มันเป็น
โอ๊ย
เขาเอิ้นหยัง
สันดาน
เดี๋ยว
เขาเอิ้นอิหยังก่อน
เจ้าบ่ต้องไปใส่หรอก
เขาเอิ้นอิหยังก่อนฮะที่
เดี๋ยว
โอเค
มีปีกบินน่ะเขาเอิ้นอิหยังก่อนบ่แม่นเขาเอิ้นอิหยังก่อน
ปวดเพียบ
เขาเอิ้นอิหยังก่อนเทพอิหยังก่อนบ่แม่นโอ้
เหยี่ยวเหยี่ยว
กามเทพ
ยเหี่ยวจังได๋เดี๋ยวนี้
กรรมเทศกรรม
กามเทพ
กาม
เทศ
กามเทพแผง
เทพแผง
กรรมเทศแผงสอน
สอน
สอน
มาเนี่ย
เอาเอาเอาสรุปแล้วข้อยบ่ได้ไปไสข้อยได้คลิปหนึ่งแล้วแหม
ไปคลิปหนึงนั่นตัว
ว่าสิย่างไปตากแดด
เอาข่อยที่สัมภาษณ์เราเนี่ยจะมาบัดเนี่ยข่อยก็เลยได้ทายแต่เจ้าสองคน
โอ้ซ้ำ
ก็ได้คลิปนึงก็โอเคตัว
ซ้ำ อืม
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนตุ้ยเอ้ย
พูดละคลิปเลย
เออ
บ่ต้องเขินบานนั่น
เป็นอีพีต่อไป
เออ
เดี๋ยวนี้มันเรื่องสดๆร้อนๆประเด็นร้อน
นี่ๆๆๆ เดี๋ยวหนุ่ยหนุ่ยสังเกตเบิ่งเขยใหม่เขานั่งจั่งซี้เดะ
อืม เคยไหมเขาก็นั่งจังซี่ล่ะเคยไหมเขาสิป้อนไข่หน่วยไหมเขาก็สินั่ง
บ่สิ
อือ
หัดป้อนไข่หน่วยกันไหม
เดี๋ยวละใครเขาบ่เอาใครเขาว่องไหม
หึ
เขาบอกใครเขาว่องไหม
เอ้า คือ LED คือว่ากินแล้วสองหน่วยมื้อเช้า
จังได
ใคร
เอาบ่
อือสองหน่วย ชิบหายเลยกู
แซ่บบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังเขาว่าตั้งเวที
แซ่บบ่ล่ะบอกด้วย
กินได้ เขาว่าตั้งเวทีกินได้
LED กินแล้วสองหน่วยมื้อเช้าเอ้ย
อ๋อ ต้มบ่บุ
บ่ต้มบ่ต้ม
บ่ต้มกินดิบเลยโอ
กินดิบ
ข้าวบ่ข้าวบ่
้
บ่ได้กิน
เรี่ยวแรงดีเด้ กินยังสั่น
กินมันอร่อย
ว้าย
โว้
ว้าย อ้าว
ย
บาดนี้
หากินเออ
พี่น้องครับ มีคำเดียวสิว่าคือ
บ้าน บ้านแท้ๆอยู่น้ำกันแล้วก่อนแต่งตัวสั่น
หมดคำสิเว้าเลยข้อย
เกิดความสิว่า
เขากินหมากอร่อยแล้วแม
เขาไก่
่
ก้อนเบิดนั่นล่ะ
อีโอ้มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโอ้ยดี
โอ้สมัยซุมื้อนี้เขา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
หน่วย
ฟังดิ
เว้าก็เว้าสมัยซุมื้อ
เอาพี่น้องกันในเบื้องคลิปนี้แล้วพี่น้องกันคอมเมนต์เข้ามาว่าคู่นี้เหมาะสมกันบ่
มันบ่เกี่ยว
แม่หน่วย
ผมคิดว่าเหมาะสมกัน
ฟังก่อน
แม่หน่วย
มากๆอืม
เขาอ่ะต้องซิมก่อน
โอ
โอ้
คันมันแซ่บ
้ คันบ่แซ่บก็บ่เอาอะ
ใช่คันแซ่บ
คันแซ่บยังเอา สรุปว่า
ใช่
แซ่บ
ต้องชิมก่อน
แซ่บบ่
สรุปว่า
แซ่บ
แซ่บ
ว้า
พอดีนัว
ก็คือโอเคแล้วพี่น้องผู้ชายก็ออกปากไม่ยิ่งก็ออกปากแล้ว
แต่ใส่สู้รถน้ำปลา
ผู้ฝ่ายยิ่งเพิ่นก็ออกปากแล้ว
บ่ได้
บ่ต้องเลยเลย
อืม
บ่ได้ยังไงครับเขาเปิดคลิปมาเผาเจ้าของครับ
บ่ต้องใส่สู้รถน้ำปลานัว
เออเออนัว
ขนาด ขนาดเตรียม
เดี๋ยวเดี๋ยว
นัวตัวเหี่ยวบ่ล่าง
เดี๋ยวโอ๊ย
บ่แมน
เดี๋ยวเทิงกินเทิงรสชาติใช้ได้พะนะ
เออใช่ได้ใช่ได้ผ่านถือว่าผ่าน
คลิปนี้ฝากไว้สิครับไปครับ บ๊ายบาย
ขนาดเตรียมแซ่บแซ่บแดงไว้ยังบ่ได้เติม
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ตื่มเลยอะเนาะ
เนาะ
เอากับข้าวมาให้แขกแหน่พู้น แขกนั่งท่าอยู่นั่นแขกบ่ทันได้สแต็กหยังอยู่
ไปได้เนาะสุดยอดครับไปได้ เนาะ
บ่
อืม
ไม่ไปได้เนาะ
สิแจกซ่องเฮ็ดซ่องหลายปานใดล่ะ
พี่น้องครับคอมเมนต์มาได้คอยไหวอย่าอย่าอย่าไล่คอยไหวหน่อยอย่าจากกันเด้อสุดยอดสองคนสามคนเนี่ยอย่าจากกันเด้อเราจะไม่พลากจากกันให้จับมือกันตลอด
เอาไหว้ไหว้ไหว้เขา
ตุ้ยมันเป็นความจริงบอ
ไหว้ไหว้เขาคืนนะอย่าจากกันเด้อคือกัน
มันเป็นความจริงบอ
อย่าจากกันเลยบอกเจ้ากันเลยขึ้นไปหาบอกเจ้าโลด
ตุ้ยมันเป็นความจริงบอตอบพี่ตอบน้องเพิ่นดูยายเพิ่นจังยัง้ขานั่นหลาย
โอ ยเอาจั่งซี้ บ่ต้องตอบดอกพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปึกปานนั้น
มือ
อืม
ให้เพิ่นสังเกตเอามันบ่
แม่นที่ให้
สรุปแล้ว
ให้เพิ่น
เพิ่นสังเกตเอา
คือ
เบิ่งเอา
สีกันแล้วก็แล้ว
ว้า
อย่าไปเว้าหยังหลายความ
ฟัง
ใจมันบ่ติด
ความนี่แหละเขาบอกว่า
มันบ่ติดแดงติดเหลืองดิ
ความมีแฮงไม่เคยปราณีใคร
บ้าปลานีใคร
อืม
มันเองว่ากูว่ายังไงวะกูบ่
เออ
บักเมฆว่า กูคือบ่รู้อิหยังวะ
มาเป็นสักขีพยานถ้าเป็นเส้นในสัญญาก็เป็นพยานบักอันนี้
เดี๋ยว เอาผู้อื่นมาเป็นสักขีพยานได้บ่ เขาเว้าเรื่องหยังมันรู้บ่น่ะ
บ่
เมฆเขาเว้าเรื่องหยังรู้บ่ นั่น กูว่าแล้วเอาพี่น้องเดี๋ยวไปกินยาก่อนนะข้าวนะครับ
ไปไปไป
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงเนี่ยสู ได้คลิปหนึงมึงเนี่ยสู
ท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากการฝากงานกันแล้วกันครับ วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมนี้ครับ มืออื่นมือฮื้อนี่แหละครับลำเพลินออนไลน์ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต้ยเสด็จอยู่ที่นวนครครับข้างปั๊มปตทพี่น้องซื้อบัตรออนไลน์สนับสนุนบัตรออนไลน์ได้ที่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับนี่พี่น้องครับซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย บัตรในราคา 100 บาทเท่านั้นครับ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ ขอแรงสนับสนุนจากแฟนคลับ FC สาวน้อยครับ ท่านสิริภพครับกับการเปิดตัวครับนี่การเปิดตัวของพระเอกนางเอกรถแห่หน่วยสองครับเล่นอยู่นวนครเลยเด้อพี่น้องครับ ศิลปินเราจะขึ้นเวทีใหญ่นะครับศิลปินรถแห่จะขึ้นเวทีใหญ่ครับเนี่ยเปิดตัวพระเอกนางเอกหน่วยสองครับน้องอิงอาย น้องเอพลอยมณีน้องบอมธนชัยเนี่ยแล้วก็นะครับท่านจะได้พบกับเงาเสียงครับ เงาเสียงสิริพร หรือเงาเสียงเดือนเพ็ญเงาเสียงสาธิต เงาเสียงพอลุงโลดอ่าปรับสคริปต์ใหม่พี่น้องครับ เราจะปรับสคริปต์ใหม่ ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับ ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนี่แหละครับนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเพจที่มีคนติดตามล้านกว่านี่แหละครับเราไปมองส่งมาส่งกับความนี่แหละครับแอดมินก็ส่งส่งบัญชีให้แล้วพี่น้องโอนปุ๊บเราก็ส่งลิงก์ให้ครับพี่น้องก็กดตามลิงก์กดเข้ากลุ่มมาเลยนะครับ หรือสิทักหาเฟซนุ่มโจครับทางลัดได้อครับเด้อถ้าถ้าแบบว่าใกล้มือนี่มันจะถือบอกก่อนในว่าส่งลิงก์หลายแต่ว่าสำคัญอยากให้พี่น้องไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจกันแล้วกันเนาะอ่าหรือทักมาเพจเฟซนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับร้อยเดียว งานนี้คุ้มแน่นอนครับ ไทยต่อสดโดย ทีมไทยบ่าวภูไทยสตูดิโอครับ ฝากพี่น้องอย่าลืมสนับสนุนครับศิลปินอยู่ได้ก็เพราะกำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้อง วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมเริ่ม start on air ไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มตรงไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ฝากพี่น้องฝากการฝากงาน แล้วก็นะครับวันที่ 10ซื้อบัตรจากตัววันที่ 15 ปล่อยเพลงใหม่ของหนุ่มโจครับช้ำรักจากสาวสตริงครับเป็นผลงานเพลงใหม่ปล่อยที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง9โมงเช้าฝากพี่น้องแช่เชื่อกันแล้วกัน แต่ว่าอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ววันที่ 10 นี้ครับ สวัสดีครับ.